จนกระทั่งเรามาเจอน้ำค้างในวัย สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด
เออ
ฉันเพิ่งมาเจอน้ำค้าง แล้วพอใช้ไปเนี่ย ผิวมันเริ่มดีขึ้น เริ่มจากลี่อะตอนนั้นลี่แพ้เป็นผื่นขึ้นหน้าผาก บริเวณหน้าผาก
อืม
เสร็จแล้วก็เห็นโฆษณาน้ำค้างผ่านช่องทาง Facebook อยู่หลายเดือนมากแต่ไม่กล้าซื้อ เพราะว่า เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยเราแพ้มาหมดแล้วทุกยี่ห้อทั่วโลก หาหมอยาหมอก็ไม่หาย
อืม
มันทำให้เราเป็นคนไม่มีศรัทธาใน Skincare นึกออกปะคือเรากลัว
อืม อืมเพราะเรารู้สึกว่า เรากลัวแล้วใช้มันไม่ได้ผลน่ะ
ถูกต้อง ในชีวิตไม่เคยดูไลฟ์ ต้องไปดูคุณดาวไลฟ์
อืม
ไลฟ์ขายน้ำค้าง ฟังว่าเขาพูดอะไร แล้วคนที่มาเขียนรีวิวเป็นหน้าม้าหรือเปล่า
อืม
อ่ะ ไม่ค่อยเชื่อ เอา เอาพูดตามตรงก็คือไม่เชื่อ จนกระทั่งคิดว่าในเมื่อเราแพ้แล้ว
อืม
เราคงไม่แพ้เยอะกว่านี้
อาเอาวะลองดูเออ
ก็เลยตัดสินใจเอาวะ ลองดูปรากฏใช้ไปได้ขวดแรก Beauty Water สองสัปดาห์ ผื่นที่หน้าผากหายหมด
หายหมดเลย
หายหมด หายหมด เรียบเลย
อืม
ผิวเรียบ แต่ก็ยังไม่ได้ว่าใสว่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ ลูกก็เป็นผื่นผื่นแบบวัยรุ่นเหมือนกันอ่ะช่วงวัยรุ่น
อืม ช่วงวัยรุ่นเนาะอา
อีกครึ่งขวดให้ลูกใช้ ลูกก็ใช้แล้วลูกก็หาย
อืม
คราวเนี้ยหมดขวดมั่นใจละ แล้วพอขวดที่สองก็รู้สึกว่า อ่ะ ไม่แพ้เนี่ย ไม่แพ้แน่ๆละ แล้วก็หน้าเรียบ แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ากระจ่างใสนะ ขวดที่สองก็ยังไม่ได้รู้สึกกระจ่างใส แต่ก็อย่างน้อยเจอสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ระคายเคืองผิว อ่อนโยนต่อผิว แล้วก็ผิวเรียบ
อืม